กระแตอาสยามเผยโฉมกฤษบุญยเลี้ยงน้องชายครั้งแรกพร้อมเคลียร์ปมในใจ ถือเป็นนักร้องลูกทุ่งตัวแม่ของวงการเพลงสำหรับกระแตอาสยามที่วันนี้ควงน้องชายกฤษบุญยเลี่ยงมาเปิดตัวที่แรกในรายการคุยแซบโชว์พร้อมบอกเหตุผลทำไมถึงไม่พาน้องชายออกสื่อ นอกจากนี้ยังเคลียร์ใจพี่น้องไม่ยอมดันเข้าวงการจริงหรือ งานนี้สาวกระแตก็ขอเคลียร์ชัดว่าไม่ได้ถึงกับปิดเพราะน้องก็เริ่มมีผลงานเพลง เราก็พยายามช่วยโปรโมทตลอดแต่เวลาไปออกรายการสัมภาษณ์ส่วนใหญ่เป็นงานเดี่ยวไม่ได้มีงานครอบครัว แต่เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตก็พาไปด้วยกันตลอด ซึ่งก่อนที่กฤษจะเข้าวงการมีซิงเกิลเพลงก็เคยผ่านงานเดินแบบมาก่อน ได้ประกบตัวแม่พลอยเชอร์มาน มาแล้วด้วยทั้งนี้กฤษยอมรับว่าเมื่อก่อนรู้สึกในใจลึกๆ ว่าทำไมพี่สาวไม่เอาเราไปออกรายการด้วยเหมือนพี่กระต่ายบ้าง แต่พอเราโตขึ้นเราค่อยเข้าใจว่าพี่สาวเราแสดงออกความรักให้แต่ละคนไม่เหมือนกัน